สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องสายฝนวัดป่าเจียงทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะ สายฝนก็อยู่ที่วัดเช่นเคยนะคะ ทุกวันนะคะ มีแม่กำไลสายฝน พี่สาวห้า แล้วก็น้องวันใหม่นะคะ ก็พี่ๆเพื่อนๆช้างก็น่าจะกลับจากงานช้างจังหวัดสุรินทร์ประจำปีหกสามนะคะ ก็คงจะกลับมาวันนี้นะคะ เพราะว่าเป็นวันสุดท้ายของการแสดงช้างนะคะ แล้วก็นี่มีป้าทองกวาวนะคะ ก็ เอฟ ซี หลายท่านก็อาจจะรู้จักบ้างแล้วนะคะ ทางช่องหรรษาทองกวาวหรรษานะคะ เป็นช้างตกงานอีกเชือกหนึ่งที่เพิ่งกลับมาจากสวนไทยพัทยานะคะ นี่
อ่าหมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยอย่าเจ็บอย่าไข้
ป้าทองกวาว นะคะมาหารายได้นะคะ ที่วัดป่าเจียง
โตให้ร่ำให้รวยถูก
อยู่เป็นเพื่อนกับแม่กำไลแล้วก็
ที่หนึ่งนี่ผ่านมานี่
น้องสายฝนนะคะ
อ่าเอาละฮะ
นี่ความน่ารักของป้าทองกวาวนะคะ เอฟ ซี ท่านใดอยากมาหาก็มาได้นะคะ มาช่วยสนับสนุนอาหารช้างนะคะ
เอาละฮะ
ที่วัดป่าเจียงนะคะ นี่
อ่าไปรอคอยอ่ะ
การลอกท้องช้างนะคะ
พอ
เสริมดวงบารมีสะเดาะเคราะห์นะคะ
เฮงๆรวยๆ อ่าทองกวาวเด้อนี่เด้อ
ลาบเด้อ
จ้า
រងគាត់ត្រៃចាប់ដៃទេ Shake hand shake hand
แงนเลี้ยงด้วยเร็วครับสวยด้วยบายบายจ้าด้วย
ខ្ញុំถ่าย រូបទៅ
ป้าทองกวาวนะคะมา
เออ
អាទៅរូបទៅអា
ทำงานที่วัดป่าเจียงวันนี้วันที่สองนะคะ
โอ้ล่างดูติกู
วันนี้มาเชือกเดียวเลย
เอา
គេរូប បីនាក់លើ
นะคะช้างแท็กซี่
เฮ้ย
ទៅ
ก็ท่านใดสนใจอยากมานั่งช้างที่วัดป่าเจียงก็มาได้นะคะ
បីនាក់លើចំគេ
มีพี่ๆเพื่อนๆแล้วก็น้องๆช้างรอต้อนรับทุกท่านอยู่นะคะ
มา
ความน่ารักนะคะ
เดี๋ยวได้บ่ดิ
ចាសុំបីនាក់លើ
ตัวใหญ่แต่ใจดีนะคะ
บาทมาเลยบ้านเตะอม
เห็นป้าตัวใหญ่แบบนี้ใจดีนะคะ
เมียนเตะ
น่ารัก
ฮะมองทุกท่านกัน
แต่ก่อนก็อยู่สวนไทยพัทยากับพี่ใบบัวนะคะ
ตามเดียวกันเด้อ
แต่ว่า
อ่าหมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยเด้
ด้วยเศรษฐกิจของ พิษโควิดนะคะทำให้ทั้งช้างทั้งควานต้องจาก
อรอดท้องช้างแล้วอย่าเจ็บอย่าไข้ ขอให้มีความสุขความเจริญเออ
กันนะคะ เพื่อกลับมาอยู่บ้านเกิดนะคะเพื่อมา
มั่นขวัญยืนทำมาค้าขายร่ำรวย ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเด้อวันที่หนึ่งจะผ่านมานี่
อยู่บ้านนะคะ เพื่อรอให้เศรษฐกิจดีขึ้นนะคะ
เออเอาเอาอ่ะติดล็อกไปล็อก
ด้วยปัจจัยหลายๆอย่างเนาะ
อ่าเอาแล้ว
ทำให้เราต้องกลับบ้าน อยู่ที่นู่นไม่มีรายได้นะคะ
เอาอ่า
อยู่นี่ก็ ก็ไม่มีรายได้เช่นกันนะคะ แต่ก็ยังได้อยู่บ้านตัวเองนะคะ ก็มีนักท่องเที่ยวมานะคะ มาเยี่ยมเยียนมาเล่นมาทำบุญนะคะไหว้พระที่วัดป่าเจียงก็ได้มาสัมผัสความน่ารักของ พี่ช้างน้องช้างหลายๆเชือกนะคะทางนั้นก็จะเป็นพี่สาวห้านะคะ
ฮัลโหลกอดท้องเลยบ่
แล้วก็ฝั่งโน้นก็
กอดท้องเลยบ่
น้องวันใหม่กับน้องสายฝนนะคะ
เออ ทานด้วย หมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยอย่าเจ็บอย่าไข้เออ
ก็
มีลูกมีหลานเยอะๆมีลูกหลานเต็มบ้านเต็มเมืองอธิษฐานด้วยนะ
ท่านใดอยาก มาชมความน่ารักของ
อ่าพูดมาเลยครับ
ป้าทองกวาวก็
อ่าหมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยอย่าเจ็บอย่าไข้เออ
ติดตามได้ทางช่องทองกวาวช้างหรรษานะคะ
ขอให้รักเมียเยอะๆนะ
เข้าไปติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้
มีแฟนเยอะนะฮัลโหล อ่ามีแฟนคนเดียวนะ
ช่อง
เออมีลูกเยอะๆเออ
ทองกวาวช้างหรรษาได้นะคะเป็นช้างตกงานอีกเชือกหนึ่งนะคะที่กลับมาจากพัทยาเนาะ
เออ เออเอา
นี่
อย่าเจ็บอย่าไข้นะ
ตัวใหญ่มาก
ภาพร่างกายแข็งแรงเอออยู่เย็นเป็นสุข
อ้วนท้วนสมบูรณ์นะคะ
เอา อ่าอีกรอบหนึ่ง อ้าวพอแล้วครับ
อ่ะ take picture from here.
อ่า
นักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะคะมา
มีสามทางได้
มาลอดท้องช้างนะคะ
กอดง่วงอ่ะกลัวมันง่วงใหญ่
อ่ากอดมุมได้เอา
น่ารัก นี่นะคะเป็นความน่ารักของ ช้างของเรานะคะ
มันไม่ได้
นี่ค่ะมาดูเด็กน้อยนะคะนอนหลับนะคะ เพราะว่า กลางคืนที่คอกค่ะยุงเยอะมากนอนไม่ได้นะคะ ก็มาอาศัยช่วงกลางวันนะคะวันที่ไม่มีแขกนะคะ ไม่ค่อยมีแขกเนาะก็ไม่มีใครรบกวนบรรยากาศเงียบๆพร้อมเสียงเพลง ธรรมะนะคะกล่อมก็ ดูนะคะ หลับปุ๋ยเลยนะคะความน่ารักของเด็กน้อย สายฝนของเรานะคะ ดูนะคะนอนหลับแบบ ตะมุตะมิมาก มานอนกอดได้นะคะ เอฟ ซี ทางใดมานอนกอด ก็มีพี่วันใหม่ พี่สาวห้าแล้วก็พี่ทองกวาวนะคะ มีเป็นเพื่อนเนาะ จะพาแม่กำไรไปกินน้ำไม่ไป มองลูก ไม่ไปหรอก สายยางถึงไหมอ่ะ ปล่อยให้เด็กน้อยนอนหลับ ตะมุตะมิมากนะ ดูนะคะ ใครจะนอนได้น่ารักขนาดนี้มีเสียงกลเบาๆ ก็สงสารนะคะเด็กๆทั้งไพวันแล้วก็สายฝนมากๆนะคะ กลางคืนไม่ได้นอนนะคะอาศัยนอนกลางวันให้เขาได้พักผ่อนเนาะ ดูความน่ารักนะคะท่านอนสุดแสนจะน่ารักตะมุตะมิเลยนะคะ ฝั่งนู้นนะคะก็เป็นแม่ทองกวาวนะคะช้างตกงานจากพัทยาเนาะ มาทำงานที่วัดป่าเจียงได้สองวันแล้วนะคะ ก็ฝากติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องช้างตกงานช่อง พังทองกวาวช้างหรรษานะคะเข้าไปติดตามได้ทางช่อง YouTube นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ชาวช้างแล้วก็ช้างนะคะ ความน่ารัก แต่อย่าไปทำนะลูก ให้สายฝนได้นอน จำไม่ได้ให้สายฝนได้นอน ใช่ไหมสายฝนนอนกลนด้วยนิดๆ ถ้านอน ออกใกล้ๆลูกให้สายฝนได้นอน เต็มอิ่ม นอนท่าไหนก็น่ารักไปหมดนะคะสาวน้อยของเรา น่ารักสุดๆได้นอนหลับพักผ่อนอย่างเต็มที่ ส่วนเจ้ารถถังไพวันก็ คงได้นอนหลับพักผ่อนอยู่ที่บ้านนะคะ กลางวันนะคะที่วัดป่าเจียงไม่มี ยุงไม่มีอะไรนะคะ บรรยากาศเงียบๆอย่างนี้ก็ นอนหลับเต็มที่นะคะ ตอนเย็นก็จะได้เดินกลับบ้านนะคะ ผมจุกน้อยๆน่ารักมากค่ะ ควานต้นแต่งตัวให้แต่เช้านะคะมัดผมจุก นะคะ น่ารักมากช่วงนี้ก็จะสู้ผอมนะคะน่าสงสารเพราะว่ายุง กัดนะคะดูดเลือดวันหนึ่งวันหนึ่ง เยอะนะคะ ก็นะคะ จะต้องไปหายา น้ำมันตะไคร้นะคะมาฉีดพ่นให้อย่างน้อยก็ พอบรรเทา ให้ยุงหนีได้บ้างนะคะอาจจะ ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็ ให้ ยุงที่มากัดน้อยลงนะคะ ขนาดพ่อควานแม่ควานนี่ไป คอกช้างนะคะนั่งยืนอยู่ไม่ได้นะคะกัดเต็มขาเลยคือมันเยอะมาก เยอะแบบสุดๆนะคะ ก็ให้ชมความน่ารักของเด็กหญิงสายฝนนะคะ เด็กหญิงสิริทรัพย์ น้องสิริทรัพย์แสนสวย ความน่ารักนะคะ นอนกลางวัน อู้งานพ่อควานแม่ควานไม่ว่านะคะ เพราะความน่ารักนะคะ น่ารักมาก ให้เขาได้นอนหลับพักผ่อนเต็มอิ่ม แม่มาละ ตื่นแล้วตื่นแล้ว <laughs> ตื่นแล้วหายแม่ <laughs> ตื่นแล้วหายแม่อะ ไม่หาย นอนสองรอบเมื่อเช้ามาก็นอนสองรอบ
มันไม่มีลูกมันก็ง่ายไปอย่างหนึ่งเนาะ มันก็ก่อนเอาจริงบางอย่างเดินเนี่ย แต่กันก่อนไอ้บนยามบ่อันนี้ไอ้บนกลอยไอ้
แม่ไปอาบน้ำ
ก่อนไอ้ยามอัพไอ้บนโคเออ อันนี้ยุบแล้วเอิ้น
แม่ แม่พี่มันก็ตีหัวหนู
อืม ไม่เล่นลูก น้องวันใหม่ ตุ๊ปูตาปะอาบน้ำเรียบร้อยแล้ว
เลยหมดคนแล้วยาย
ชอบแต่หอมแก้มผู้บ่าว
ทำไมโอ้โหสบายกันแน่ นะ เอ็ก
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องสายฝนวัดป่าเจียงด้วยนะคะ
อันนี้เอ็กโนเก่งขัดจอมึงเยอะ โอ้นั่นมองแม่
หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ เพื่อจะได้
มีน้ำให้กินไหม
ชมคลิปใหม่ๆของเรานะคะสวัสดี้ค่ะ
นำ